ธรรมนูญสุขภาพกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ สังคม และการเมือง ซึ่งมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม การขยายตัวที่เร็วเกินไป ทำให้กรุงเทพเติบโตอย่างไร้การควบคุม และเกิดปัญหาต่างๆตามมา เช่น พื้นที่ผลิตอาหารเสื่อมถอยลง เกิดปัญหาความมั่นคงทางอาหาร พื้นที่สีเขียวลดลง ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ การเกิดชุมชนแออัด ซึ่งมักเข้าไม่ถึงบริการพื้นฐานที่จำเป็นต่างๆ ปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปัญหาผังเมืองซึ่งเกิดจากการขาดการมีส่วนร่วมของประชาชน ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม โดยมีช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนสูงมาก ปัญหาสุขภาพและการเข้าถึงบริการสุขภาพที่ไม่เท่าเทียม ปัญหาการใช้ความรุนแรง เป็นต้น ปัญหาเหล่านี้มีสาเหตุมาจากความเป็นเมืองที่มีความหลากหลายซับซ้อน มีความเหลื่อมล้ำสูง การสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนที่ทำได้ค่อนข้างยาก นอกจากนี้พบว่ายังคงมีข้อจำกัดในเรื่องการบริหารจัดการแบบบูรณาการ ระหว่างหน่วยงานในระดับต่างๆ กระบวนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ในการร่วมวางแผนพัฒนาข้อเสนอเชิงนโยบาย และการขับเคลื่อนการทำงานร่วมกัน อย่างไรก็ตาม สถานการณ์และปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ เราสามารถร่วมกันหาทางออกได้ โดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่า ธรรมนูญสุขภาพกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นข้อตกลงและพันธะร่วมกันของทุกภาคส่วนในกรุงเทพ ทั้งชุมชน ประชาสังคม ภาคเอกชน กรุงเทพมหานคร และหน่วยราชการต่างๆ โดยมุ่งหวังให้เป็นกรอบทิศทางหรือแนวปฏิบัติในการนำไปสู่สุขภาวะของกรุงเทพมหานคร ธรรมนูญสุขภาพกรุงเทพมหานครนี้จะนำหลักการสากลที่สำคัญมาใช้คือ หนึ่ง เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ เอส ดี จี สอง แนวคิดเมืองสุขภาวะ ซึ่งองค์การอนามัยโลกได้ให้ความหมายของเมืองสุขภาวะไว้ว่า คือการสร้างสรรค์ปรับปรุงอย่างต่อเนื่องในด้านกายภาพและสภาพแวดล้อมสังคม และขยายทรัพยากรของชุมชน ซึ่งประชาชนใช้ประโยชน์และสนับสนุนซึ่งกันและกันในการดำรงทุกหน้าที่ของชีวิต และในการพัฒนาศักยภาพของประชาชนอย่างสูงสุด เพื่อขับเคลื่อนให้กรุงเทพเป็นเมืองสุขภาวะที่น่าอยู่สำหรับทุกคนตามวิสัยทัศน์ที่มุ่งให้กรุงเทพเป็นมหานครแห่งเอเชียในปี สองห้าเจ็ดห้า ธรรมนูญสุขภาพกรุงเทพมหานคร จึงมุ่งเน้นที่การส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆ และการกระจายอำนาจ ความเป็นธรรมในระบบสุขภาพ การลดความเหลื่อมล้ำ การสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีแก่ประชาชนในกรุงเทพมหานครทุกกลุ่มวัย เพื่อให้เกิดสุขภาพในทุกมิติ ทั้งกาย จิต ปัญญา และสังคม เราทุกคนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดธรรมนูญสุขภาพกรุงเทพมหานคร และนำไปขับเคลื่อนร่วมกัน เพื่อให้ธรรมนูญสุขภาพกรุงเทพมหานคร เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่สร้างโอกาสการมีส่วนร่วมภายใต้เจตจำนงและพันธะร่วมกันของทุกภาคส่วนในสังคม เพื่อช่วยกันออกแบบให้กรุงเทพเป็นเมืองสุขภาวะที่น่าอยู่สำหรับทุกคนครับ